ดื่มกาแฟ 3 in 1 แล้วรู้สึกผิดทำอย่างไรดีนะครับ หลายคนชื่นชอบการดื่มกาแฟ 3 in 1 นะครับ แต่ดื่มทีไรก็รู้สึกผิดทุกที กลัวว่าจะเสียสุขภาพนะครับ ถูกต้องแล้วครับ 3 in 1 จะมีส่วนประกอบก็คือกาแฟ น้ำตาล แล้วก็ครีมเทียมนั่นเอง ถ้ามีส่วนประกอบของน้ำตาลเยอะๆนะครับ ครีมเทียมเยอะๆ ก็จะอร่อยนะครับ แต่อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพได้ บางคนจะไปดื่มกาแฟดำให้ดีต่อสุขภาพ แต่ข้อเสียก็คือไม่อร่อยครับ ดังนั้นหมออยากให้ลองกาแฟหมอหมีเลยครับ อันนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบดื่ม 3 in 1 เลย เพราะว่าดื่มแล้วไม่รู้สึกผิดไม่เสียสุขภาพครับ กาแฟหมอหมีหมอผลิตขึ้นมาเพื่อดื่มเอง แล้วก็ให้คุณพ่อหมอที่อายุ 76 ปีดื่มครับ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเลยครับ ใน 1 กล่องเนี่ยมี 10 ซองนะครับ ซึ่งไม่มีน้ำตาลเลยครับ ใช้ความหวานจากธรรมชาติก็คือหญ้าหวานนั่นเอง และที่สำคัญเลยนะครับ ใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว ดังนั้นจึงไม่มีไขมันทรานส์และไม่มีคอเลสเตอรอลครับ คนที่รักสุขภาพสามารถดื่มได้เลยครับ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์กาแฟหมอหมีได้รับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพจากองค์การอาหารและยานะครับ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกเลยครับว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆ มีปริมาณสารอาหารทั้งไขมัน พลังงาน น้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมครับ ดังนั้นมั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัยครับ ใครสนใจนะครับ สามารถคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลย รับรองว่าอร่อยหอมกลมกล่อมแน่นอนครับ